วันนี้นะครับทนายเจก็มาที่สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากนะครับพาลูกความนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงนะครับ มารับทราบข้อกล่าวหานะครับก็คือว่าทางลูกความเนี่ยนะครับได้รับหมายเรียกนะจริงๆแล้วให้ไปตั้งแต่ใน ชั้นพนักงานสอบสวนก็คือไปพบพนักงานสอบสวนเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับแต่ว่า เพิ่งติดต่อทนายเจเข้ามาก็ราววันพุธที่แล้วนะฮะผมก็เลยโทรไปเลื่อนทางพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ ขอนัดพบนะเป็นวันนี้นะครับ ในสิทธิ์ของทาง ฝ่ายผู้ต้องหานะครับฟังเอาไว้ให้ดีนะฮะถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกไปพบ ตามหมายเรียกนะครับให้ โทรแจ้ง พนักงานสอบสวนนะครับบอกเหตุจำเป็นนะครับว่า ไม่สะดวกเพราะอะไรนะครับ พนักงานสอบสวนไม่ใจร้ายใจดำอะไรขนาดนั้นนะครับปกติแล้วเนี่ย ก็จะมี2ทางด้วยกัน ท่านก็จะเลื่อนให้เลยนะครับหรืออาจจะบอกว่าเดี๋ยวออกหมายเรียกครั้งที่2นะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่ พนักงานสอบสวนนะฮะว่าท่านจะ ใช้วิธีไหนจะเลื่อนให้เลยแล้วกำหนดนัดวันการลงในปฏิทินหรือจะออกหมายเรียกครั้งใหม่มานะฮะก็นัดเป็นวันนี้นะครับ ก็เตรียมที่จะมารับทราบข้อหาแล้วนะฮะ ก็คือให้การปฏิเสธครับเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมีประเด็นให้สู้คดีครับเราไม่ได้ไปโกงเขาอะครับ เราไม่ได้ไปโกงเขามันเป็นการรับจ้างทำงานเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ถ้ามันจะมีส่วนที่มันไม่เรียบร้อยหรือว่ามีส่วนที่เขามองว่าผลงานจากการทำงานของเรามันไม่เป็นไปตามเป้าเขาไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เขาเขาก็ต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งเอา จะเอาคดีอาญามาบีบมาบิดข้อเท็จจริงเพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมาบี้คดีอาญาเนี่ยผมมองว่ามันไม่แฟร์ มันเป็นเรื่องจ้างทำของมันไม่น่าจะต้องดันมาเป็นคดีอาญาผมก็เตรียมที่จะสู้คดีเต็มที่นะครับปรากฏว่า เล่าเหตุการณ์ให้พนักงานสอบสวนฟัง ว่ามันเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วมาจ้างทำงานแล้วเราก็ทำงานไปประมาณ 70-80% แล้วถ้ามันจะมีเงินบางส่วนที่มันจะต้องคืนกันเพราะว่าเขามองว่าไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจ้างเนี่ยก็พร้อมจะคืนบางส่วน แต่จะมาเอาคืนทั้งหมดไม่ได้เพราะว่ามันมีส่วนที่มันทำงานกันไปพนักงานสอบสวนก็ บอกว่าจะเจรจากันไหมล่ะ นะเดี๋ยวจะเป็นตัวกลางในการที่จะนัด คู่กรณีมาคุยกันนะครับ ผมก็ยินดีนะถ้าหากว่ามันคนเคยมีปฏิสัมพันธ์มีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันมาแล้วจะเจรจาไกล่เกลี่ยคดีฉ้อโกงไกล่เกลี่ยถอนแจ้งความได้ยอมความได้นะครับ ไม่ใช่คดีอาญาแผ่นดินนะ ยอมความได้เพราะผมก็บอกข้อดีข้อเสียของลูกความไปแล้วนะว่าสู้คดีอ่ะโอเคผมยินดีสู้ให้เต็มที่แต่คุณพร้อมจะไปชั้นตำรวจอัยการชั้นศาล10กว่านัดไหม มันจะเสียเวลาทำมาหากินมากเลยนะกับการคืนเงินประมาณ 90,000 ถึง 100,000 นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูวันจันทร์ว่าจะเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้ไหมเพราะว่า เดี๋ยว ผมก็ต้องคุยกับทางคู่กรณีครับถ้าคุณ ไม่เจรจาไกล่เกลี่ยไม่ยอมรับเงินแล้วถ้าผมสู้คดีมา แล้วปรากฏว่าศาลหรืออัยการสั่งไม่ฟ้องหรือศาลลงว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งยกฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับครับ ฟ้องเท็จเบิกความเท็จแจ้งความเท็จเอาเต็มที่ฮะ นะ ทนายเจไม่มีถอยอยู่แล้วครับนะเรื่องสู้เรื่องการปกป้องรักษาสิทธิ์ของทางลูกความเนี่ยนะครับ แต่ปกติถ้าหากว่ามันยอมชอมกันได้มันยอมความกันได้เราก็ควรจะต้องเจรจาไกล่เกลี่ยกันก่อนนะไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดนะครับยึดผลประโยชน์ของลูกความเป็นหลักนะครับลูกความว่ายังไงผมก็ต้องว่าตามนั้นนะฮะเอาละถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะครับต้องการปรึกษาหรือต้องการทนายความไปเป็นเพื่อนในชั้นพนักงานสอบสวนหรือสู้คดีหรือพาไปแจ้งความก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ